สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปแพกตา ผมมานาสวานีเองครับ กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้นะครับ หาแนวแสดงคือเก่าครับมื้อนี้ นะครับเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆคือเก่านะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับเลิกงานมาผู้ใดก็ อ่าเฝ้าหาในอยู่ในกิน เฝ้าหลับเฝ้านอนนะครับ มื้อนี้เป็นเมนูบ้านๆนะครับเป็น เป็นเมนูไข่ครับนี่ เมนูไข่นะครับแล้วก็ มีผักสลัดนะครับผักสลัดเข้ามาแจมนะครับเป็น ไข่เจียวผักผักสลัดครับวันนี้ นะครับเป็นไข่เจียวผักสลัดเด้อวันนี้เด้อ นะครับ เอา บ่ๆหลายใหญ่ห้างนะครับ ขั้นตอนเราไปว่าลุยกันเลยครับเพราะว่า อ่าผักสลัดเขาก็ หั่นมาแล้วนะครับแล้วก็ อ่ามีแครอทนะครับแครอทนี่ ผมหั่นไว้แล้วนะครับเพราะว่า มันจะเสียเวลาพี่น้องนะครับ มาลุยกันรวดบาดนี้ ลุยเลยครับลุยเลย อ่าแครอทตามเลยครับ อ่ะหมดละ มา ปรุงรสนะครับปรุงรสเลยน้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาว นะครับ สัก สองช้อนชานะครับประมาณนี้ น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยก็ สองช้อนชาประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสใส่เลยครับ สักสองช้อนชานะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายๆมันสิแซ่บเบอร์เอาพอดีพองามน้ำเนาะ อ่ะ ตีไข่มันเข้ากันครับอันนี้ คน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  อ่ะคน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 ครับ มาครับ มาเจียวไข่นำกันเลยบัดนี้ ใส่น้ำมันลงไป อ่าประมาณนี้ครับเนาะ ไม่ต้องใส่ไฟแห้งนะครับเด้อใส่ไฟอ่อนๆนะครับในการเจียวนะครับ เดี๋ยวไข่มันจะไหม้ก่อนสุกนะครับ อ่าใส่ลงไป นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวไข่ก็จะฟูขึ้นมาเองนะครับ อ่า มานี้ก็มากับไข่นะครับ กลับด้านนะครับ อ่าครับนี่ หลังจากที่เขาใส่ไฟอ่อนเจียวไปเรื่อยๆนะครับเนาะ หน้าตาสีสันออกมา น่ารับประทานนะครับเป็นเมนูบ้านๆนะครับเนาะ เอาบัดนี้เสร็จแล้วครับบัดนี้พร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยครับ นะครับผม หลังจากที่ เขาเจียวเสร็จแล้วนะครับเนาะเมื่อกี้ นะครับ บัดนี้เขา หาผมก็ตักใส่จานนะครับเพราะว่า ขั้นตอนตรงนั้นก็ลดไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะกินเวลาพ่อพี่น้องเขาเนาะครับเนาะบัดนี้เขาก็มาแต่งหน้านะครับ อ่ะใส่ ใส่พริกโรยหน้านิดนึง นะครับ ใส่ต้นหอม นะครับ นะเสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ ไข่เจียวผักสลัดนะครับ แบบบ้านๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับกะบ่มีอย่างไรกะขอฝากพ่อพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมวิดีโอนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่น้องเฮานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ